เปิดหน้าปก ยกขึ้นมาปรับ เรียบเรียงตำรับ ตั้งแต่เริ่ม ยกเอาอดีตดังเดิม มาเป็นจุดเติมตายเต้า ก่อนจะรุ่งเรืองหัวเมืองทั้งหลาย สามหัวเมืองไม่ใหญ่ ยอมยอม เมืองสิงห์อินพรหม ยังไม่พร้อม ทั้งสามเมืองยอมแยกยาว องค์พระปิยะ เยือนเจ้าพระยา เสด็จมา ทางชลมาก ยุบสามหัวเมืองทรงอนุมัติ กล่าวตามพิกัด ประวัติเก่า ทั้งอินและพรหมตั้งเป็นอำเภอตามข้อเสนอ ตรงนี้ ตั้งตำบลบางพุทรา นั่นละสิ ชื่อเมืองสิงห์บุรีดังผมกล่าว มอบตราเมืองพระราชทานมา มีสมัญญา นิยมเมือง มีสามชื่อ ไว้ให้ชม คือสิงห์อินพรหมรวมเผ่า เมืองสิงห์บุรีถึงจุดเริ่มเมืองสิงห์ยังเพิ่มพองผุด ทรงมอบไว้ ราชศาสตราวุธประดิษฐานที่จุดแทนเจ้า รอวันเสด็จ มาวันใด ถวายคืนให้ องค์รอห้า สู่พระหัตถ์ถือใส่พระหัตถ์ทาง ส่งของล้ำค่าคืนเขา2438ตรงกับปี ตั้งเมืองสิงห์บุรีนานหลาย125 ปี ผ่านไป ไทยเป็นไทยไทยหลายเท่า เมืองสิงห์บุรีเจริญแล้ว ผุดผ่องแผ้ว ทั้ง6 อำเภอ เมืองสิงห์มั่งมี อยู่ดีเสมอ ลูกหลานเธอเทือกเทา ทั้งถิ่นวีรชน คนกล้า ถิ่นวีรชนคนกล้าผู้ลาพระนอน น้ำกระชอน ชนแม่ลา เทศกาลกินปลา ประจำปี คำฝันสิงห์บุรี ดีไม่เล่า ไม้ประจำจังหวัด ติดป้ายไว้ ทั้งไกลและไกล มากลำ เม็ดสีแดง มีจุดดำๆเหมือนตามากลำดังกล่าว ตอนมีทุกข์ กันหลายที่ ตอนนี้มีทุกข์ กันหลายที่ ชาวสิงห์บุรี ทั้งหลาย ทั้ง6 อำเภอ พบเพศภัย เมืองสิงห์เดียวดายทั่วดาว สิงห์บุรี จังหวัดเล็กๆเคยอยู่อเนก อนันต์ เคยสวยงามทั้งเงินและงาน เดี๋ยวนี้งุนงานงอยเงา แหล่งท่องเที่ยว ทุกที่ เมื่อก่อนเห็นมี คนมาก งานบุญปัจจัย รวมไปบริจาคมองเห็นเย็นยากไปทุกยาว ทางร้านอาหารท่านไม่ให้ เข้าห้ามนั่งใกล้รวมกลุ่ม ห้ามนั่งชิดเพราะโควิดมันชุม จงหยุดมั่วสุม เถิดหนุ่มสาว เพราะโควิด จึงต้องปิดจังหวัด รีบหลบไวรัสหนีโรค แล้วไม่ควรตัด กาดไม่ควรตก จะมีโชค ไม่อับเฉา จงรู้ปิดกัน ร่างกาย เปลี่ยนแมสใหม่ๆทุกมือ ขอให้เชื่อมันมันล้างมือ ถ้าท่านไม่เชื่อสื่อคงต้องเศร้า วันไหนเลิกปิดนะโควิดไป เชิญท่านทุกสาย ท่องสิ่ง ท่องเที่ยวพิเศษนะ Amazing นะนายชายหญิงเยือนยาว เชิญมาท่องเที่ยว หลายๆที่ ที่โน่นที่นี่ที่นั่น ท่านต้องชอบใจ บ้านบางระจัน เมื่อชมเครื่องปั้น ดินเผา ลานวัดใหญ่โต วัดโพเก้าต้น วัตถุมงคล สำคัญ ปู่ธรรมโชติบำเพ็ญฌาน อยู่ในวิหารกัน หลังเก่า บุคคลสำคัญ ชื่อปู่จันหนวดเขี้ยว สู้ตัวเป็นเกลียวเกลียวโกรธ ปู่ทองแสงใหญ่ ปู่อินปู่โชตสร้างผลประโยชน์คุ้มยาว ปู่แท่นปู่ดอกก็กระเดือง ปู่คุณสันพันเรืองฝีมือร้าย ปู่ทองเบลปู่เมืองเก่งมากมายปู่ทองแก้วก็ยิ่งร้ายอย่าให้เล่า เที่ยววัดพระนอน กันอีกสักนัด กราบพระปรางสายญาติองค์ใหญ่ ขอพ่อหลวงพ่อ ให้คุ้มภัย อย่ามีโรคร้ายหลุมราว จากพระองค์ใหญ่ ปรางสายญาติเที่ยววัดพระธาตุกันอีกสักที เริ่มบูรณะ พระธาตุองค์นี้ เมื่อสมัยกรุงศรีโศกเศร้า นั่งอธิษฐานจิต อยู่ในใจ ใต้ร่มโพไซ เสิงสุม ของเก่าเป็นกองเคยก้องตะเกิงเหลือจากกองเพลิงผ่านเผา เลยไปอีกที่ วัดพิกุลทองชมความผุดพอง หลวงพ่อแพง จำลองไว้เพื่อ บารมีแผ่ สวยเหมือนของแท้ล้านเท้า กราบหลวงพ่อแพ ลาผ่านมากราบหลวงพ่อจรัญ หลวงพ่อเรือง หลวงพ่อฉาบภาพมี อยู่ท้ายเมือง ดังกระเดืองแดนดาวใครเดินท้องหิว หิวท้องหากไปที่ลำแม่ลาคลายร้อน อยากทานปลาเผา หาคนป้อนอยากทานปลาช่อน มือเช้า ถ้าท่านอิ่มแล้ว ขับรถเลี้ยว เมื่อท่านอิ่มแล้วขับรถเลี้ยว สิงมีที่เที่ยวหลายที่ เชิญท่านตรงดิ่ง เมืองสิงห์ดีดีมีหลายที่ หลายเท่า สิงห์บุรีเล็กๆดูเลิศลู เป็นถิ่นนักสู้ ประวัติศาสตร์ เทิดทูนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นคำประกาศ ก่อนเก่า เชิญทุกท่าน มาเที่ยวกันทุกที่เที่ยวสิงห์บุรี บ้านเรา